แรกรักกันระหว่างหนุ่มสาวนี่ก็เต็มไปด้วยความ หวานชื่นนะครับ พอนานเข้าก็ ใหม่กลายเป็นเก่าดูเหมือนว่ามันก็ค่อยๆลดความสำคัญลง ระหว่างกันทั้งหนุ่มและสาว ก็ ถ้าเป็น ภาษาอีสานเขาบอกว่า แรกๆจูบเจ้าห่าวหัน พอนานไปก็ค่อยคลายความสำคัญลง ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับก็ดีกว่า ไม่เคยรักก็แล้วกัน ดีที่ผ่านมาได้ไม่เกิดอุบัติเหตุของชีวิตจนถึงขนาด ฆ่าตัวตายก็แล้วกันนะครับ วันนี้เขียนบทกวี ชิ้นหนึ่งมีชื่อว่า คนสวยของพี่ คืนนี้อุ่นอกใคร ฟังดูว่าเป็นอย่างไร อกที่เคยอบอุ่นในอ้อมกอด ดื่มด่ำรักพร่ำพรอดสอดผสาน ต่างสัญญาจะคงมั่นนิรันดร์กาล สดชื่นบานสมใจปองทั้งสองเรา หน้าแชล่มแต้มอาบตราบฟ้าดินสลาย ร่วมสั่งสมความหมายคลี่คลายเหงา ร่วมทุกข์สุขเคลียคลอพอบรรเทา ช่วยขจัดปัดเป่าทุกทั้งปวง แรกคบหานำพารักเป็นแฟน เป็นคนโปรดโลดแล่นรักแหนหวง สนิทสนมหนักแน่นอยู่เป็นคู่ควง ใหม่เป็นเก่าเลยล่วงมาหลายปี อยู่ใกล้ชิด หย่อนความหมายลายเริ่มออก กาลเวลาบ่งบอกเรื่องศักดิ์ศรี เคยปลื้มกันรันทดหมดความดี คล้ายดังทั้งชีวีนี้เปล่าเปลือง ที่แน่นหนักตราบฟ้าดินจวนสิ้นสลาย รักกลับกลายขื่นขมด้วยปมเคือง ต่างอัตตาอุปาทานอยู่เนืองเนือง จึงอึดอัดขัดเคืองหลายเรื่องราว จุดเล็กๆเรื้อรังเคยค้างคา ซ้ำซ้อนมายึดถือจนอื้อฉาว เกิดร้าวราน โลกีราคีคาว ลืมเหตุการณ์ครั้งหนุ่มสาวคราวแรกรัก เดินไปถึงทางแยกใจแตกระแหง ต่างฝ่ายก็เปลี่ยนแปลง ด้วยร้าวหนัก แม้อาวรณ์ซ่อนฤทัยไว้สักพัก กลายเป็นคนอกหักรักไม่เป็น